อาศรมพุทธศิลปะเอกอมตะ พุทธศิลปะของอาศรมพุทธศิลปะเอกอมตะนี้ จะชี้ทางโลกและจิตวิญญาณทั้งสามไตรโลกธาตุ เหตุทั้งหลายมีที่มาที่ไป โลกใบนี้มีมืดและสว่าง มีดีมีชั่ว เป็นของคู่กันมาไม่ผิดเพี้ยน จักรวาลนี้ใช่ว่าจะมีชั่วอย่างเดียว หรือดีอย่างเดียว จักรวาลนี้จะมีคู่กันเสมอ เป็นของคู่กันมาโดยตลอด แต่เมื่อเราสรรพสัตว์ทั้งหลายรู้ว่ามีดีและมีชั่ว เราสรรพสัตว์ทั้งหลายก็จะหาหนทางดับไม่เจอทั้งดีและไม่ดีได้อย่างไร การที่จะไม่เอาทั้งดีและไม่ดีนั้น คือการปฏิบัติแนวทางพระพุทธศาสนาตามคำสอนของพระพุทธองค์ เพื่อหลุดพ้นจากความดีและความไม่ดีทั้งหลาย ความทุกข์ ความดับทั้งหลาย เพื่อไปสู่ที่สงบเย็นไม่ต้องกลับมาเกิดอีก คือพระนิพพาน เราสรรพสัตว์ทั้งหลายที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต มีจุดหมายการดำเนินไปของเหล่าสรรพสัตว์ มีทั้งดีและไม่ดี ดีหรือไม่ดีเหล่านั้น เป็นผลยอดที่สะสมมาหลายภพหลายชาติ หลายจิตวิญญาณ หลายภพหลายภูมิที่ผ่านภพมา ถ้าจิตวิญญาณเหล่านั้นได้พบสิ่งที่ดี ก็จะไปในหนทางที่ดี ไปในทางที่ดี ไปในทางที่เจริญ ไม่มีทางเสื่อม ถ้าจิตวิญญาณสั่งสมแต่ทางด้านมืดมน จิตอกุศลก็จะไม่อาจผ่านพ้นความมืดมนเหล่านั้นได้ แม้ว่าสิ่งที่เห็นจะสามารถนำทางไปสู่สิ่งที่ควรจะเป็นก็ตาม แต่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าสะสมบาปมากกว่าบุญ เมื่อสะสมบาปมากกว่าบุญแล้ว แสงบุญที่จะสามารถไปต่อมันมีน้อยมาก มันจึงขึ้นมาได้น้อยมาก แสงบาปสีดำ ซึ่งมืดดำ ก็จะขึ้นมากลบแสงบุญอันน้อยนิด แต่ก็ไม่ใช่ว่า จะไม่สามารถทำได้เลย ยังสามารถที่จะทำได้ เมื่อเปลี่ยนทัศนคติ หรือยกระดับจิตวิญญาณ เริ่มต้นใหม่อย่างมั่นคง แน่วแน่ ไม่หลงไปในสิ่งที่ชั่วร้าย ชีวิตก็จะสว่างไสว ชีวิตทุกชีวิตที่ผ่านพบมานี้ ผ่านมาทั้งดี ทั้งชั่ว บุญก็มี บาปก็มี เมื่อบุญบาปที่ผ่านเข้ามาจากอดีตชาติ ถึงจะเห็นอยู่ก็แก้ไขไม่ได้ เมื่อเราแก้ไขไม่ได้ ก็ให้ปล่อยวางเสีย ให้ปฏิบัติสิ่งที่ดีงาม เพื่อให้เราได้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง คือคำสอนของพระพุทธองค์ มรรคมีองค์แปด แล้วจะไม่หวนไปคิดถึงอดีตที่ผ่านมาว่า เราทำอะไรมาบ้าง ให้คิดถึงปัจจุบันนี้ว่า ต่อไปนี้เราจะยึดเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เป็นที่แน่วแน่ เป็นที่แก้ไขทางจิตวิญญาณของเรา เพื่อความพ้นทุกข์ ผ่านพ้นวัฏฏะสงสารนี้ไปสู่พระนิพพาน